สวัสดีครับผม สวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย อ่ะ คลิปนี้เรามาชมกันเลขเดินรหัส 369 นะฮะ ขอเลข 4 ตัวติด 4 ตัวติด 1 ตัวจับมา 1 ตัว เอาแม่นๆนะเอาจับมา 2 ตัวมา 1 นะ แล้วก็เสี่ยงไปเข้ากลุ่มกัน มีวิธีทำนะ ก็ เคยทำดูหลายหลายงวดนะ แต่ไม่เคยลงให้ชมสักทีสูตรนี้ ขึ้นอยู่กับการวางผังของตัวเลขนะ คือเลขรหัส369คือเลขที่เดินทีละ39นั่นเองนะฮะ อย่างเช่น309ก็เอา9ขึ้นต้นเป็นหลักนะ9 2 9แล้ว12นะ9 2 5 8 1 4 7 0 3แบบไหนทำมาชมหน่อย <laughs> พูดให้ไม่เข้าใจนะ ต้องชมปลายปากกากันดีกว่านะ เดี๋ยวให้ ปรับกล้องแป๊บเดียวนะปั๊บปั๊บปั๊บขึ้นฟ้าไปเลย เปล่า เลขรหัส369นะ16มิถุนา2568แล้วทวนให้ซะหนึ่งงวด352แล้วงวดจะออกวันที่16มิถุนาจะมาตัวไหนตามชมนะ เอาเลขวิ่งซะก่อน ปากกาแดงนี่ก็ไม่มีนะต้องดูว่ามันออกหรือเปล่านะ ลองดูนะ9เอาเลขวิ่งซะก่อนนะ4ตัวมา9นี่นะหลักหน่วยนะ9มาเลยนะ เลขวิ่งที่จะติดนะ9แล้วก็2 5 8 1เลขที่จะคัดมานะ เราจะคัดเลขที่จะมานะคือเลข2กับเลข1นะเดี๋ยววงกลมให้นะ ส่วนมากจะอยู่ตำแหน่งนี้จะมานะ2 1หรือ1 2นะเท่ากับ1 2นะ ตัวที่5กับ8นี่อาจจะมาได้เช่นกันเช่นมันออก3 5 2เห็นไหม2ก็ติด5ก็ติดอ่ะ เขียนยังไง เขียนให้ชมนะ ได้เลขวิ่งเลขติดกันแล้วก็มาชม ติดนะ1กับ2นะ9วิธีเขียนนะอ้าว9 2นะ9012นี่9012 92 58 14 70 36 92อันนี้เป็นโครงสร้างของสูตรนะ ได้โครงสร้างของมันแล้วก็เรามาจับดูนะ เรามา mark นะ2อยู่ตำแหน่งไหนนี่2อยู่ตรงนี้นะ2อยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ5อยู่ตรงไหนตรงนี้นะ5 5มีตัวเดียวนะ8ตัวเดียว1ตัวเดียว เราจะจับอย่างนี้นะ2นี่มาที่5กับมาที่3เราจะเขียนเป็นเลขอย่างนี้นะ25กับ23 2เรามาดูเลข5นะ5มีตัวเดียวนะ52กับ54นะ8มีตัวเดียวเหมือนกันนะ81กับ89นี่8มันชี้มาที่1นะหรือไปที่89นะ เฉียงกันไว้นะ1มันมา18กับ10ในเลขชุดนี้ติด12นะ เลขที่ติด12มีกี่ตัวเรามาดู เยอะเหมือนกันนะ1 2 3 4 5 6 6ตัวนะ จะสังเกตเห็นว่ามันเข้าที่52เข้า จุดนี้นะนี่เห็นไหมเข้าจุดนี้ เลขรหัส เห็นไหมว่าเลขรหัสได้ทั้งเลขวิ่งนะ4ตัวมาตัวแล้วก็ติดคัดออกมาจะอยู่มุมนี้นะ2ตัว เรามาดูงวดนี้ ว่ามันจะอยู่มุมไหน หาเลขติดกันซะก่อนนะ ติดตัวไหนนะ เรามาดูหน่วย2นะ ตัวที่จะมานะ2แล้วก็5 8 1 4ตัวเลขที่จะมานะติด5กับ4นะ 54หรือ45ได้ทั้งนั้นนะฮะ เรามาเขียนโครงสร้างของสูตรดูนะเดินทีละ3แต้ม บางคนงงนะตามไม่ทันงง ไม่ต้องงงนะวิธีเขียนอย่างนี้นะใช้หลักหน่วยเขียน นี่2มาเลยนะ2นับไปที่3แถวนะ2 5 8 1นะนับ3อีกก็8ตรงนี้8 1 4 7 0 3 6 9 2 5 6ตัวนะขึ้นต้น2ลงท้าย2ขึ้นลงท้าย5ก็ลงท้าย5เหมือนกันถือว่าถูก เรามามาร์กตัวที่4ตัวที่ติดของเรานะถ้า5กับ4มาตัว5อยู่มุมนี้นะ5 8เอายกมาหมดเลย1 4 5 8 1 4จะต้องติดพวกนี้ จับคู่กันครับจะได้กี่ตัว ไป7 นาทีแล้ว5นะมาตรงนี้นะ5ตัวนี้อยู่ตรงนี้นะ5 6กับ5 8เห็นไหม5แล้วก็8นะมี8 5กับ8 7 1นะ1 2 1 4 1 2นะ1 4 4นะ4 1 4 3ติด4กับ5มีกี่ตัวเรามาดู6ตัวเหมือนเดิมนะ ติด5กับ4นะนี่5 4 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1จะคัดตัวเด่นให้นะ4 1ยกมาเลย 58 58 85 นะ เดี๋ยวกลับเองนะ 43 14 นะ ถ้า 5 มามี 58 นะ ถ้า 4 มา 41 43 14 อาจจะมาตัวไหนนะ รอผลนะครับผม รอผลงานวันที่ 16 มิถุนายน 2568 ให้สี่ชุดนะ เลขรหัส 369 ให้สี่ชุดเท่านั้นเอง จะมาหรือไม่ หมดเวลาพอดีครับผม อำลาพาจากนะ นำตัวเลขที่เห็นเห็นนี่ไว้จัดซื้อจัดหาลอตเตอรี่กันลองดูนะฮะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว